ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านไง
ไปไหนอ่ะ
มัวมึงกลับบ้านไง
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านไงคิงคุง
ไปไหนอ่ะตาคือ
มันจริงๆว่ะเพื่อน love นายแม่งมันเหมือนกันว่ะเพื่อนนายก็มันเหมือนกับเราป่ะ เพื่อน
ครับเพื่อน
โป้งโป้งโป้ง <laughs>
ให้กูดูแทงกันก่อนได้นะคิงเลือกแล้ว คิงเลือกตัวแล้ว
ตาก็เลือกแล้ว ตัวอะไรดีวะ
คิงเลือกตัวแล้ว
ครับเพื่อน
คิงเลือกแล้ว คิงกดแล้ว ช่วยมาเอาเงินคิงที ช่วยมาเอาเงินคิงทีได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ช่วยหน่อย เสียงจะสั่นดิเวลาให้เล่นมาหลอดเสียงจะสั่นมึงเล่นมาเลยมาหลอดอ่ะถ้ากูเล่นมาหลอดนะมึงฟังกูนะถ้ากูเล่นมาหลอดกูยอมเสียเงินให้มึง
อะไร ไม่คุณรู้
10,000 บาท
ได้
มึงเล่นมาเลยมึงเล่นมาเลย
ได้ ได
มึงเล่น้มาเลย มึงเล่นมาเลย
ได้
มึงเล่นมาเลย มาหลอดกูอยากเจอมาหลอดกูอยากเจอลุกกูอยากเจอมาหลอดกูอยากเจอลุกกูอยากเจอมาหลอดกูอยากเจอลุก
เออเห็นกูเรียกรู้กันน่ะ
อะไรมึงว้ายกูแพ้เลยนอน
ตัวอะไรวะเนี่ย
กูแพ้แล้ว กูแพ้จริงๆนั่นเนี่ย กูแพ้จริง
ชนะใช่ปะ
ๆกูแพ้
เออไหวเว้ยไหวเว้ย
ไหวมากเว้ย ไหวเว้ยไหวเว้ยเพื่อนเว้ยได้
เชื่ออาจารย์กูด้วย คนดูตัวมันเป็นตัวเวทหรือว่าอันนี้วะไหวไหว
ไหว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 
โอเคโอเค คนดูครับตัวเขาเป็นตัวเวทหรือตัวอะไรครับเจ็บตัวเนาะรู้มือ
ได้ครับผม โอ้มีทุกคนบอกพิมพ์ว่าไหวชิวเลยว่ะถ้ามึงเล่นดีๆอ่ะ
ได้ ผมต้องออกขังกันเวทหรือว่าอะไรวะรองเท้าอะ อ๋อตัวแท้ง ตัวแครี่เหรอ
จะโดนไม่ในสัตว์ไอ้ปากดีไปเยอะด้วย
ผมออกรองเท้าถูกใช่ปะ อ๋อ เราเพื่อน
ครับ
เสียงเป็นไรอะเราล่ะ
เสียงอยู่ใสไงลอเล่
โอเครู้เรื่องหวานเจี๊ยว
โมเยล
อ๋อไม่เห็นออกมานู่นมานี่เลยอะเพื่อนเล็บ
เขาก็ออกมาอยู่นี่ไงเพื่อนเลิฟ
โอ้ยเมียนตีเว้ย โอ้ยเขาเวล5แล้วว่ะ โอ้ยฟลิคาซังอ๋อไอตัวนี้ไอตัวตีแรง โอ้ยตัวตีแรง
เสียงสั้นเหรอ
ไม่ทันนะ
โอ้มีแต่คนพิมพ์ว่าไหวเต็มเลยว่ะถ้ามึงเล่นดีๆอ่ะ
คารู้อยู่แล้ว เดี๋ยวไม่เอาสกอร์ศูนย์นะเพื่อนเหมือนรอบนั้นนะ
ได้เพื่อน
รอบนั้นโดนศูนย์ไปหมดเลยนี่ตั้ง7-0ตั้ง 6ใช่
ได้ครับได้ครับ ใช่เหรอ แต่คิงได้เงิน เอาเนี่ยมึงชนะกูเกมนี้ได้อ่ะคือมึงได้เงินคืนเลยเว้ยเพื่อน love โหลนาย มึงได้เงินคืนเลยนะเว้ย
ออกอะไรเดีย ฮัลโหลครับคนดูไอ้นี่ต้องออกไหมครับ
ฮัลโหลครับคุณดูสอนควายหน่อยครับ
ครับ เดี๋ยวเขาก็สอนควายให้เก่งเองอะ มาเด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 โอ้ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บแล้วไปไหนอ่ะ
คิง กลับบ้านไง
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านไง
เอาไปไหนอ่ะ
มัวมากลับบ้านไง
เอาไปไหนอ่ะ
กลับบ้านไงคิงคุง
เอาไปไหนอ่ะตาคึง เอาไปไหนอ่ะ
กลับบ้านไงคิงคุง
ตาอยู่ไหนอ่ะ
เก็บได้เสีย
ได้เสียอะไรเหรอไม่เห็นได้เสียอะไรเลย
ขาไม่ได้วอลลี่
ไม่ได้บอดี้เหมือนกันครับ
มือจะสั่นเนี่ยเพื่อน
ใครมือสั่นน่ะ
เคยเห็นเพื่อนจับโทรศัพท์มือสั่นไงก็เลยงง ก็เป็นห่วงเพื่อนจับโทรศัพท์มือสั่นโอ้มันยิงอย่างแรงเลยว่ะ
โอ้ยมือสั่นว่ะมือสั่นจริงๆเลยมือสั่นจริงๆเลยมือสั่นจริงๆเลย
อะไรวะ
โอ้ยถ้าชนะตอนนี้ตอนนั้นเล่นมาหลอดดีกว่าจะได้เจอตัวเดียวกันเนาะ
ดีเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
ดีเหมือนกันเลย นายแม่งมันดีว่ะจอร์ด
มันเหมือนกัน เราก็มันนายก็มันเหมือนกันเนี่ย
นายแม่งมันดีว่ะจอร์ด นายแม่งมันดีว่ะจอร์ด นายแม่งมันจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูดักกูเข้าพลาดด้วยนะ
กูก็เข้าพลาด
ไอ้เหี้ยนายแม่งมันจัดเลยว่ะ เนาะ
ของเขานำผมมี 2ชิ้นเขามี
นายแม่งมันว่ะจอร์ด
ไม่ต้องออก
3
จอร์ด
ของชิ้นนี้ครับ
จอร์ด ฮัลโหลจอร์ด
สำคัญออกจากเกมไอปะไอโง่
นายแม่งมันจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย นายโคตรมันอะ
ชิโดนว่ะ ของเราโดนนำครับ
นายแม่งโคตรมันเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยนายแม่งมันจัดๆเลยว่ะจอร์ด จอร์ดนายแม่งนัดมันขนาดนี้วะ ฮัลโหลจอร์ด
ครับพูดไปครับว่าไง มันต้องรอของว่ะไม่งั้นเราเสียตัวฟรี ผมว่าต้องรอของ
โอ้ยกูก็อยากรอของเหมือนกัน
ไม่งั้นเราเสียฟรีเหมือนกัน มันจริงๆว่ะเพื่อน love นายแม่งมันเหมือนกันว่ะเพื่อน นายก็มันเหมือนกับเราป่ะฮัลโหลนาย
ครับเพื่อน
มันเนาะ
โอ้
<laughs> มันว่ะเพื่อน love อย่างมันเลยว่ะแม่งสูสีจัดเลยว่ะรอบเนี้ยเพื่อน love ว่าไหม
ว่าครับเพื่อนครับ
ช่วงนี้เราแบบเรากินกันไม่ขาดเลยว่ะเพื่อน love นายก็มันเราก็มันเหมือนกันว่ะเพื่อน เอาสับไปเอ็มมาดีกว่าไหวไหมเพื่อน
ไม่ไหวครับเพื่อน
โอ้โห ตัวเดียวก็ใส่จ่อแล้วเหรอเอ้ยใจสาวแล้วเหรอ คิงคุง เฮ้ยออกรถเกาะมาด้วยอุ้ยกลับมาแก้ ulti เฮียเอ้ยกลับมาแก้ ulti ผมเลยเหรอเฮีย โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียจะแก้ ulti
คิงขอโทษตาได้ไหมล่ะ
ไม่ได้หรอก กำไรคิงก่อกำนั้นคิงคิงจะหนอง เขีย
ครับครับเพื่อน
เอ้าสีหน้าแลดูแบบสดใสจัดเลยนี่เพื่อน โดนนะบอกก่อนนะ
อยากโดนอ่ะ
อยากโดนโดนจริงนะก็บอกก่อนนะอยากโดนโดน
ก็อยากโดนนี่ไง
อยากโดนโดนจริงนะเพื่อน โอ้ย เพื่อนโดนจริงนะ
<laughs> อะไรนะเพื่อน เพื่อนว่าไงนะเพื่อนมีปัญหาทางเสียงหรือว่ามีปัญหาทางใจหรือว่าอะไรหรือเปล่า ปัญหาส่วนไหนไหม
อะไรครับก็2-1ไม่ได้เป็นอะไรเพื่อนน่ะเป็นอะไรเนี่ย
ไม่คิงก็คิงไม่ได้เป็นอะไรคิงแค่ถามว่าเพื่อนมีปัญหาส่วนไหนไหม
เอาที่ ไม่มี
เออถ้าไม่มีก็พูดกับคิงดีๆก็ได้
เฮียตั๊กเสียงดูสั่นๆนะนั่น
คิงก็ไม่มี คิงก็แค่ถามเพื่อน เฉยๆซื่อๆ ว่าเพื่อนมีปัญหาส่วนไหน
ไม่มีครับ
บอกคิงได้ บอกคิงตรงๆได้เลย
ไม่อยากบอก
ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอกสิ
ออกเคียวดีไหมครับชิ้นสุดท้ายคนดูออกอะไรดีวะเชื่อ
ดีครับ
ชิ้นสุดท้ายออกอะไรดีคนดู
เอาเคียวฮะ
เออว่ะออกเคียวก็ดีเหมือนกันว่ะ ฮัลโหลเพื่อน
ครับ
เอ้าสีหน้าคิงไม่ค่อยดีเลยนะขนาดปาดผิดนะหน้าสีหน้าเพื่อนไม่ค่อยดีเลย เป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อน love
ไม่เป็นไรครับเพื่อน
เพื่อน love
ครับเพื่อน
เราแม่งสูสีกันจัดเลยว่ะเพื่อนนะว่าไหม โคตรสูสีอะ ออกอะไรดีวะคนดู ไอ้น้องชิ้นสุดท้ายออกอะไรดีวะ
พี่ตักก๋วยเตี๋ยวแม่พี่ใช้หมาพันธุ์อะไรครับ
ชี้สู่ผสมชีวว่าครับ
พันธุ์ไทยหรือพันธุ์ทางสาบจริง
พ่อมึงอะพันทางศัพท์จริง เกาะอีกอันอะ โอเคโอเคโอเค อันนี้ดีปะ นี่อันนี้แหละ ก็เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้สองเตรียมได้อุ้ยอุ้ย เอ้ย อ่ะอันนี้ไม่ดีเหรอ
1 ถึง 1 ได้ไหมครับ เกม 500 เดี๋ยวทักเฟซไปขอสาระนะครับ
ไปเร็ว เร็วเด้อเพื่อนเอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮียไม่มี flicker โยกไอ้เฮียเล่นยากว่ะเชี่ย ยากมาก ไอ้เฮียเอ้ยเขาออกแบบของตีอย่างเดียวเขาไม่ออกของกันเลยว่ะ ฮัลโหลเพื่อนเงียบๆนะแลดูมีอาการนะเพื่อน
ครับเพื่อน
เออเพื่อนอย่างเงียบสิ
ไม่ได้เงียบเลยนะ
ปากเริ่มสั่นนะนั่น
เหมือนเพื่อนเมมอะ มา ใครปากสั่น อยากสั่นอยู่เหมือนกัน ไปไหนเพื่อน ขาบอ ขาบอ ไอ้เหี้ยกูเอาไปขาบอแล้วกูตบแม่งร้องอย่างขาบอ
เอ้าตักกลัวกูเปล่าวักไม่กล้านี้
Yes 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 ฮัลโหลเพื่อน
ครับเพื่อน
โอ้โห ทำไมตอนก่อนถามเสียงเป็นอีกแบบพอเล่นเป็นอีกแบบวะไอ้นายน้อย นายน้อย
<coughs> ครับเพื่อน
ครับ เพื่อน
ครับเพื่อน
โป้งโป้งโป้ง เฮ้ยเราต้องแก้เกมเอาออกเคียวเหมือนเดิมว่ะเขาถ้าเขาออกเขาต้องออกเกาะนะเนาะคุณดูเนาะเขาต้องออกเกาะมากันผมนะผมบอกให้ เขาต้องออกเกาะมากันผมนะเนี่ย เขาต้องออกเกาะมากันผมนะคนดู เชื่อผมว่าคิงอ่ะเขาต้องออกเกาะ ถ้าเขาไม่กันผมเขาแย่มาก เอาโดนผมนะ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน ไรเออ โอ้แหลงมากแหลงมากเลยอะดิ่งดิ่งดิ่ง โอ้ยแรงมากเพื่อน love โอ้โห เพื่อนยาตาตาเงี้ย เพื่อน
ครับเพื่อน
โอ้โหสีหน้าเพื่อนไม่สู้ดีนะเนี่ย โอ้โห เพื่อนยาวเงี้ยเงี้ย ได้น้อง รู้เรื่องเบื้องหลังหนูวิ่ง20เว้ย เพื่อน love เพื่อน love ไอ้เพื่อน love เพื่อน love
ครับเพื่อน
1 ถึง 1 ROV ไหม เกมละ 500 พี่ชายจบตานี้อ่ะ
ตอนรู้สึกว่า ฝีมือเพื่อน drop ลงเนาะ เกมละ500ไม่เอาหรอกเก็บไปกินนมเพื่อะ
ถ้าเอาจริง ROV พี่มาลีแกเก่งนะ
พี่เกมละ 5,000เลย
แค่แกไม่อยากโชว์เฉยๆวันนี้แหละ
ครับ เออ จริงทิติวุฒิ
แกจะมาเฉิดฉายที่ติ
โอเคน้องรู้เรื่องทิติวุฒิน้องเห็นไหมที่ทิติวุฒิยังรู้ เรื่องหวานเจี๊ยบ ชิวๆคิดอะไร <laughs> หลงเพื่อนไม่เลยไม่รู้ไม่มีสีสันเลยครับเพื่อน
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ <laughs> กูต้องเพื่อนต้องออกก่อนนะนั่นเขาออกดูดเลือดเขาออกดูดเลือดว่ะ เฮ้ยเขามาดูดเลือดใครอ่ะดูดเลือดผมเหรอโอ้ แย่ รู้สึกแย่มาก เฮ้ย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 เขามาดูดเลือดผมผมรู้สึกแย่นะ โอ้
งั้นตัวละ100จบตานี้ เอาไหมกุโด200ละนะ
เอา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 โดนนะเอาเอาเอา โอ้โหไม่เอาหรอกเกมแค่นั้นพอ เอาเอาเอา <laughs> แซวเฉยๆเพื่อนเลิฟ ขอดูเลือดว่ะ ทำอะไรในป่า
หางอกินมั้ง
ก็ไม่บอกชอบกินเงาะนะเพื่อนเนาะ ฮัลโหลเพื่อน เรามาใส่นี่จอร์ด เรามาใส่กันดีกว่าจอร์จกับซาร่า จอร์จกับซาร่า เรามาทำยุทธหัตถีดีกว่าเพื่อน เฮ้ยเพื่อนผมไม่มีอาการว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูไปทำอะไรเพื่อนกูแน่นอนเลย ผมไปทำอะไรเพื่อนผมแน่นอนเลยเพื่อนผมเลยมีอาการแบบนี้
สรุป 1-1 ไหมกูโดรอบที่ 3 นะ
เอ้ยมึงรีบไปไหนล่ะกูเล่นกับเพื่อนกูอยู่มึงไม่ต้องรีบเสียหรอกเดี๋ยวมันก็โดนกูตบกันทุกราย เขาออกอะไรวะเนี่ยอุ้ยออกเป็นดาบทองว่ะอุ้ยขาดูดเลือดออกเอง โอ้ยกด
โอ้ step แบบสุดๆละสุดๆละ step
กูก็ step แบบมือผมช้าด้วยผมจะกดตัว F ช้าเนี่ย
เว้ย สุดๆละไอ้เหี้ยขนาด step ข้ามกำแพงแม่งยังตามกูทันอ่ะ
เขาเรียกว่า flicker โยก เพื่อน flicker โยก เพื่อน flicker โยก เพื่อนเพื่อน เพื่อน
ครับ
อะจับ เพื่อนเพื่อน อะจับ
ครับก็เงินคืนไปไงเพื่อน
flicker ขอบคุณครับเพื่อน เขาเรียกว่า flicker โยกเฮียโอ้ย เขาเรียกว่า flicker โยก
เมื่อกี้คือสุดๆละ สุดๆละออกของตีไกลมา step ออกวิ่งข้ามกำแพง ไม่เป็นไรเหลือเกมหนึ่งเว้ย
ไหวอยู่นะเพื่อนเนาะ
ไหวอยู่ครับเพื่อนั
คร บเพื่อน love flicker โยก อะไรอ่ะ อ๋อเล้งเหรอสั่งเล้งมาเหรอ เมื่อกี้ไปใส่ flicker โยกกับเพื่อนเดี๋ยวดิ เฮ้ยจับจับ <laughs> ดอกเดียวนะ เสียงซอยนะฮึบ เพื่อน
อ่ะ เดี๋ยวอีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่ง
ได้ตาให้เพื่อนได้อยู่อย่างเงี้ย ตัวเดิมเล่นได้ไหม
เล่นได้เล่นได้ตัวเดิมก็ได้ไหมล่ะ
อ๋อไม่ต้องรอเอาแบนไปเลยแบนไปเลยมันจะไม่ซ้ำไง โอ้ยเพื่อน
มาหลอดเล่นได้ไหมเล่นได้เนาะ
เอาไหนแบนกันไม่ใช่เหรอจะแบนไหม
ใครแบนทิ้งไม่ได้ให้แบนนะ
เอา
ก็เล่นตัวเดิมเล่นตัวตามใจเลย
งั้นไม่แบนเหรอเล่นตัวตามใจ
อะไรก็เล่นแบนก็แบนเท่าที่แบนไงก็เหลือมาหลอดไง เออ
ขอกินน้ำแป๊บนึงได้ไหม
ได
ข้อกินน้ำซดเล้งแป๊บนึง
ได้
สั่งเล้งมากินด้วยเดี๋ยวเนี่ย มีคนเลี้ยงเล้งเว้ยเพื่อนดู
ก็เอาไปสิ
มีคนเลี้ยงเล้ง ดูดิ อืม เขาดูกินนะครับ